ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ OSUKA นะครับ นี่คือเครื่องฉีดน้ำไร้สายนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากใช้มาก เพราะตอนนี้ <laughs> ผมไม่มีเครื่องฉีดสำหรับล้างแอร์เลยนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นนะครับ OCPW หกศูนย์เจ็ด P หนึ่ง เป็นเครื่องฉีดน้ำไร้สายขนาดเล็กเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตเลยนะ แรงดันสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หกสิบ บาร์นะ เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็เป็นแบตเตอรี่แบบพิเศษทำออกมากันน้ำระดับหนึ่งแรงฉีดสูงนะครับ หกสิบ บาร์นะล้างได้หมดเลย แอร์รถพื้นอะไรอย่างงี้ แบตใช้ได้นานนะ ล้างรถ สอง คัน ล้างแอร์ สาม ตัว แล้วก็ใช้งานได้นานประมาณ สามสิบ นาทีบวกนะครับ อันนี้คือการประมาณเฉยๆนะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ได้เท่านี้เป๊ะๆนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานนาน สอง เท่านะครับ ด้วยมอเตอร์ brushless นะ ของแถมเต็มกล่องเลยนี่ ของแถมนี่ สอง แถวเลยนะ เพียบอ่ะแกะเลยแล้วกัน <coughs> ข้างในนะครับ มาเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ มีสกรีนว่า OSUKA เรียบร้อย อย่างเงี้ยดีนะ เก็บเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แล้วกล่องเป็นกล่องแบบ ทำทรงนะฮะให้มันแข็งๆด้วยนะครับเปิดมา วัวอย่างแรกนะครับ คู่มือนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะอย่าลืมไปสแกนนะครับ โอ้โห เยอะจริงว่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีตัวถังน้ำนะ ถังน้ำแบบพับได้นะครับ ตัวนี้เขาว่าน่าจะ สิบสาม ลิตรเลยนะ แล้วก็มี สายยาง สายยางแบบถักด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสัก ห้าหก เมตรได้นะครับ แล้วก็มีตัวกรองนะครับ เวลาเราใช้น้ำในถังในอ่างในบ่ออะไรเงี้ยมี O-ring มาให้ด้วยนะสำรองกรณีแบบว่าใช้งานไปสักพักมันมันเริ่มแข็งอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้ O-ring เอออันนี้เจ๋งนะ มีของอารมณ์อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆไม่ต้องแถมก็ได้นะครับ แต่เขาก็แถมมาให้นะมีแหวนนะครับ แบบบิดง่ายๆด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะก็จะเป็นตัวต่อกับพวกขวดน้ำนะเวลาเราไม่ได้อยากต่อสายยาวๆอะไรเงี้ยใส่ขวดน้ำนะก็ฉีดได้แล้ว มีหัวฉีดแบบปรับได้ โอ้ปรับหัวได้ด้วย นี่ปรับหัวได้ด้วย เออนี่โอเค ผมเคยรีวิวอยู่ มันปรับได้จริงแต่ว่ามันปรับหัวไม่ได้นะครับ เอออันนี้ปรับหัวได้ อันนี้ดี มีแท่นชาร์จ นี่มีหัวสั้นนะ แล้วก็ปรับหัวได้หกแบบ เนี่ยนะครับ ตัว O-ring ตัวนี้ที่เขาให้อะไรมา ใครจะเอาไปล้างรถใช้ก้านต่อตัวยาวนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องก้ม มีตัวต่อฉีดโฟมอ่าแล้วก็แบตเตอรี่ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับ นี่เขามี คิว อาร์ code ให้สแกนนะ แยกต่างหาก ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบ Aqua Guard เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีสกรีนอย่างนี้ Aqua Guard ก็คือกันน้ำนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยที่เห็นเป็นขีดๆเนี่ยไม่ได้เป็นร่องแล้ว ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยจะมีร่อง เป็นพื้นเต็มๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปวางตรงที่แบบมีน้ำมีอะไรเงี้ยนะครับ จะช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่ไปจุ่มน้ำนะ ก็พังนะครับพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตัวเครื่องนะครับนะอุ้ยขนาดไม่ใหญ่เลยนะ แค่นี้เองนะครับ เนี่ยมือผมก็อยู่ตรงนี้แล้วอะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดนี่ตัวเครื่องนะครับน้ำหนักประมาณสักโลนึงมั้งเบามากนะครับไม่ได้หนักเลยเลยมอเตอร์อยู่ตรงนี้เท่าที่ดูนะครับน่าจะเป็นจุดเดียวที่น้ำน่าจะเข้าได้ก็คือตรงร่องนี้นะเพราะฉะนั้นต้องระวังที่เหลือที่เป็นร่องๆเนี่ยนะครับไม่ทะลุนะตัวนี้อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังครับก็คือตัวไกมันเนี่ยไม่มีล็อกนะ คือกดแล้วกดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้ใช้อยู่วางปุ๊บมาเปิดมาหยิบปุ๊บแล้วกดนะครับบางทีมันอาจจะพุ่งเลยนะครับก็ระวังเปียกแค่นั้นเองแต่ก็สะดวกดีนะไม่ต้องมาลงล็อกอะไรวุ่นวายใช้สักพักเดี๋ยวก็ชินตรงนี้มีตัวต่อน้ำเข้านะครับก็จะมี O-ring ให้ส่วนด้านหลังนะครับเป็นตัวปรับระดับของความแรงนะในการฉีดลองใส่แบตเตอรี่นะครับ เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะนี่น้ำน้ำออกมานะครับหรือว่าตอนที่เขาผลิตเนี่ยเขาอาจจะมีการ test นะแต่ละเครื่องอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่ในเครื่องนี่เหมือนกันนะครับอ่ะพอเปิดมานะนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตอนนี้ขีดขีดขึ้นอยู่ที่เต็มเลยนะครับแล้วก็ พี หนึ่ง ผมจะลองกดดูนะครับกดไม่ได้นะเห็นไหมแสดงว่ามันจะต้องเปลี่ยนตอนที่เรากำลังเดินเครื่องนะครับสมมติเรากดเดินเครื่องนะครับปึ๊บ แล้วเรากดเห็นไหม พี สอง นะ พี สาม พี สี่ อ๋อมีสามระดับนะ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม ตัวจุดนี้นะครับตัวไฟนี้ก็คือระดับของแบตเตอรี่แน่นอนนะครับเพราะตอนนี้แบตแบตเตอรี่ผมเต็มเห็นไหมครับมีสามระดับนะตัวเลขชัดเจนนะครับเป็นดิจิตอลด้วยนะใช้ได้นะอ่ะทีนี้มาเริ่มจากหัวแต่ละหัวนี่สีอันนี้ที่เป็นหัวต่อมันเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลย <coughs> วิธีการใส่ก็คือเอาตัวแท่งๆเนี่ยนะครับในร่องเห็นไหมครับเขาจะมีบากไว้อยู่แล้วอ่ะเวลาใส่เข้าไปมันจะเอียงๆแบบนี้นะเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับกดเข้าไปให้หนักๆเลยนะ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเข้าอย่างนี้เสร็จแล้วบิดบิดปุ๊บไอตัวเหลี่ยมๆเมื่อกี้มันจะเข้ามาในร่องนี้มันก็จะไม่ออกเวลาเอาออกก็บิดนะบิดคืนนะครับแล้วก็ดึงออกแบบนี้อ่าแรกๆมันจะแน่นหน่อยใส่ที่ตัวเครื่องนะครับผมขออนุญาตใช้ตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันหลักการใส่เดียวกันเลยนะครับก็คือ ใส่เข้าไป อย่างเงี้ย แล้วก็บิดปุ๊บ เห็นไหม เอาออก ทุกหัวที่เขาให้มานะใส่กับตัวเครื่องได้เลยไม่ต้องต่อก้านก็ได้นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้แค่จะฉีดน้ำให้ดูนะแต่ผมจะล้างแอร์ให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ร่วมกับเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลม โอ ซี เจ บี แปดสี่หก เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless เหมือนกันลมแรงสูงแบตอึดใช้ได้นานทนทานก็ว่าไป นะครับ อันนี้ก็ไปเร็วๆหน่อยนะครับมีคู่มือให้นะครับใบรับประกันไปสแกนเหมือนเดิมมีแบตเตอรี่ให้ นะเป็นแบตสี่แอมป์นะครับเนี่ยถ้าเป็นแบตธรรมดาเนี่ยนะครับตรงนี้เขาจะเป็นร่องนะครับเซาะร่องเข้าไปเห็นแบตเตอรี่ข้างในเลยแต่ถ้าเป็นตัว AquaGuard ตรงนี้มันก็เป็นทึบไปเลยอ่าแท่นชาร์จมีแท่นชาร์จมาให้ดำดุอีกแล้วโอ้เป็นดิจิตอลด้วยไม่ธรรมดาขอขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะเสียงผมไม่มีนะน่าจะเป็นหวัดนะครับแบตของเขาเลยนะ นี่ โอ้ soft start ด้วยไปเล่นไปเนี่ย เห็นไหม ปรับสามระดับแรงโคตรเบอร์สามนี่คือแรงแบบมือเหวี่ยงเลยนะครับแล้วก็ <coughs> ตัวนี้เขามีตัวต่อมาให้สองชั้นเลยนะครับจะต่อสั้นหรือต่อยาวก็ได้นะต่อยาวก็เราก็ไม่ต้องก้มเหมือนเดิมนะเวลาเราทำงานนู่นนี่นั่นนะครับเอาด้านนี้นะเขาจะมีเดือยเห็นไหมเขาจะมีเดือยด้านในนะครับก็ ใส่เข้าไปให้ตรงเดือย ปุ๊บแล้วก็บิดบิดลงอ่าเท่เลย เห็นไหม OSUKA นะซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างแอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องการอะไรที่แบบสั้นๆนะผมก็จะเอาแค่ตัวปลายนี้ไปอย่างเดียวนี่เอาไปแค่ตัวปลายนี้ ปุ๊บนี่เท่านี้เอง นอกจากเขาเป่าแล้วเนี่ยจริงๆเขาดูดได้ด้วยนะนะวิธีการดูดของเขาก็แค่ย้ายเจ้าตัวนี้นะครับมาไว้ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นการดูดป่ะเดี๋ยวไปลองเครื่องฉีดกันอ่ะผมจะเริ่มจากขวดนี้นะครับ <coughs> วิธีการใส่ก็คือใส่เข้าไปให้แน่นนะใส่เข้าไปให้สุดนะครับ ให้มันดังแก๊กแบบนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะแน่นเลยนะครับอ่ะลองยิงดูนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวหมด เห็นไหมจะหมดเร็วมากไอ้เรื่องขวดนี่น่าจะเข้าใจทีนี้มาดูเรื่องถัง เนี่ยตัวตัวเนี้ยนะครับเราสามารถขยับได้นะครับเพื่อเอาหย่อนลงไปแค่ไหนเขาจะมีตัวเกลียวนี้นะน่ารักดีนะครับ ก็มาล็อกกับตัวตัวขอบถัง นี่ก็จะอยู่อย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยไม่ไม่ขยับแล้วนะเราก็จะใช้น้ำได้เรื่อยๆนะครับแล้วพอมันหย่อนลงไปเนี่ยอาจจะดึงนะให้มันลงไปสุดก็ได้นะครับหรือให้มันอยู่ข้างบนก็ได้ส่วนตรงปลายนะครับก็เหมือนเดิมนะใส่เข้าไปดันเข้าไปให้สุดนะครับ ปุ๊บแบบนี้ แหมเราก็ฉีดได้เลยครับ อันนี้เบอร์สามนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม อ่ะเดี๋ยวลองฉีดกับกำแพงนะครับไอ้ขาวๆนี่คือฉีดไปแล้วนะครับอันนี้ดำๆเนี่ยเดี๋ยวลองฉีดดำๆดูอ่ะ เออมันก็ออกแล้วนะไปเล่นไป อ่ะอันนี้ลองต่อก้านนะครับแล้วก็ต่อไอ้ตัวหัวที่เป็นหกแบบนะครับอ่ะลองดู แล้วมันก็จะง่ายขึ้นไม่ต้องก้ม เนี่ย คราบตะไคร่นี่คือสบายๆครับ นี่พร้อมแล้วนะครับ อุปกรณ์ล้างแอร์ น้ำใส่ถังนะหนึ่งถังนะครับ แล้วก็มีอ่างรองนะน้ำทิ้ง <coughs> เนี่ยสายก็ปล่อยระยงระยางไปอย่าให้มันพับก็พอนะครับ แล้วก็ นี่เครื่องฉีดผมใช้กับตัว หัวปรับทิศทางได้นะครับ <coughs> แล้วก็นี่แอร์ผมนะครับ ผมจะใช้ความแรงแค่เบอร์หนึ่งพอนะครับเนี่ยอย่างสมมุติเราจะฉีดพวกข้างใต้นี้นะครับ เราก็สามารถปรับทิศทางได้ แล้วก็ผมจะใช้อีกอันหนึ่งก็คือคว่ำลงไปนะครับ ฉีดจากข้างบนลงไป อ่ะส่วนด้านหน้านะครับ ตรงครีบนี่ผมจะใช้ตัวหัวปรับแล้วก็เอาตัวกระจายสุดนะ ได้ครับ ดูสภาพนะครับ นะเอี่ยมขึ้นเยอะนะครับ อาจจะไม่เห็นตอนนี้มันยังสกปรกนะครับ แต่ว่า ถือว่าสะอาดขึ้นเยอะ แอร์นี่สิบกว่าปีนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่ายังโอเคแล้วนะ แอร์สิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เป่าได้หมดนะพัดลมกงกระล่องกระลอกนะครับ เรียบร้อยแจ่มเลย อ่ะอันนี้ตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ เห็นไหมครับว่ามีคราบเต็มเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว blower ตัวนี้นะครับ เป่าอัดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยเป็นการจบขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป่าแรงสุดเลยนะครับ เป่าอัดเข้าไปเลย หายไปเลย นะครับเนี่ยแล้วตัวรางน้ำคุณจะไม่ตันนะแล้วน้ำมันก็จะไม่หยดลงมานะครับสำหรับแอร์ที่น้ำหยดบ่อยๆนะครับต้องเช็คตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวพวกกรองแอร์นะครับผมก็จะใช้ blower ตัวนี้ของ OSUKA นะครับเป่า เรียบร้อย โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะเจ้าเครื่องฉีดน้ำไร้สาย OSUKA ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานสะดวกง่ายเล็กสั้นเบาเหมาะมากเหมาะมากที่สุดไปเลยล้างแอร์ผมเนี่ยล้างแอร์ด้วยตัวเองตลอดไม่เคยจ้างช่างนะครับแล้วราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย กว่าบาทครบชุดเลยนะครับได้ถังขนาด สิบสาม ลิตรด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกล่องมาพร้อมสายยางหัวปรับอีก สี่ห้า แบบนะครับแล้วก็หัวฉีดโฟมเครื่องชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ที่กันน้ำระดับหนึ่งด้วยนะครับ AquaGuard นะถือว่ามาครบนะแล้วก็ใช้งานได้ดีนะแล้วก็ความแรงเนี่ยล้างแอร์เนี่ยเบอร์หนึ่งผมยังรู้สึกเลยว่ามันบางทีมันแรงไปนะถ้าเราปรับหัวที่แบบมันแคบมากๆนะครับมันจะแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงนี่เหลือเฟือสำหรับการล้างแอร์นะครับแล้วก็สะดวกสุดๆเลยเบอร์สองเบอร์สามนะก็เหมาะกับเอาไปล้างพื้นนะครับเอาไปฉีดพื้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างอย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวมันเองเนี่ยมันแค่หกสิบบาร์นะครับมันก็ตอนที่ผมฉีดกำแพงให้ดูเห็นไหมครับมันฉีดออกก็จริงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบตเตอรี่นะฮะนี่พูดตรงๆนะครับพื้นที่เล็กๆนะครับไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่าล้างแอร์ล้างรถนะรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์สบายนะแล้วก็ เนี่ยมีหัวฉีดโฟมมาให้หัวพวกเนี้ยมันเป็นหัวแบบค่อนข้างจะสากลอยู่แล้วคุณสามารถไปหาพวกอะแดปเตอร์หัวแปลกๆนะมาใช้ได้อีกก็ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับในราคาแค่ สองพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองมีเครื่องเปล่าขายด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ผมแนะนำว่าซื้อครบชุดดีกว่านะมาเป็นกล่องเป็นเซตเลยนะครับก็อีกตัวหนึ่งนะก็คือ blower ตัวนี้นะครับเบอร์สามผมถือว่าแรงมากนะแล้วก็เมื่อกี้ผมให้พี่เขยลองจับดูเขาเนี่ยกำลังหาพวก blower อยู่เขาบอกแรงกว่าตัวที่เขามีอีกเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาสนใจเลยเพราะว่าเขามีแบต OSUKA อยู่แล้วนะครับเป็นมอเตอร์ brushless ด้วยแล้วก็ปรับความแรงได้สามระดับครบชุดแบบที่เราแกะกล่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าใครมีแบตเตอรี่อยู่แล้วมีเครื่องชาร์จอยู่แล้วเครื่องเปล่าอยู่แค่พันเดียวเองครับพันเดียวเท่านั้นนะปรับความแรงสามระดับมอเตอร์ brushless นะครับคุ้มโคตรนะครับอ่ะทั้งสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเป็นถือว่าเป็นคู่ buddy สำหรับช่างล้างแอร์เลยนะทั้งฉีดแล้วก็เป่าแห้งให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นะ แจ่มราคาดีทั้งคู่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
จะเดินไปอีกอะ
คิดว่าน่าจะพอนะ